โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมทีมงาน 9PM สล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกมนี่ครับแมวเหมียวนำโชคนะก็ในค่ายของค่าย Red Tiger เลยนะครับผมในเว็บ Dafabet เลยนะครับ วันนี้เรามีทุนมาที่ 1,077 บาทครับ ไปลุยกันเลยครับเกมนี้นี่ครับแมวเหมียวเยอะยิ่งชนะมากครับรีสปินแมวเหมียว ปลาทองจ่ายเยอะสุดนะ จัดว่าเด็ดครับผม20รายจ่ายเลยนะครับผมไป โอเคเบ็ด20ลุยครับ ของ auto เลยครับหมุนอัตโนมัติ30รอบไปลุย ตึบว้าวครับขอแมวหน่อย เจมา16บาทครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยดีอย่างเงี้ย ว้าวครับรัวๆเลย เฮ้ยเพื่อน เรียบร้อยดิแมว คิวมา6บาทครับ ว้าวอีกแล้ว แมวจะมาไหมโหมากกว่า3ตัวเฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลยจริงๆ4บาทครับผม เรียบร้อยครับ ว้าวครับผมโอ้โห โอ้โหว้าวอีกแล้ว แมวมาตัวหนึ่งครับ รีสปินครั้งหนึ่งครับผม ขอแมวหน่อย40ครับผม ไป ไปครับ ยาวๆดิอย่างเงี้ย ยาวๆโหแมวมา5ตัวสิลูก ว้าวครับ กระดิ่ง กระดิ่งมา16บาทไป ลงมา600แล้วครับ30หมุนแรกของเรา โอ้โหแมวมาตัวหนึ่ง รีไป รีไป ขอแมว2ตัว กระดิ่งครับ32บาท เรียบร้อยไหมหมุนสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยครับ30หมุนแรก ไป50หมุนเลย ลุย ว้าวครับผมรัวๆเลยฮะอย่างนี้ไม่ดีแน่ ไม่ดีแน่ แมว แมวเพื่อน8บาท แมวโอ้โหเจมาครับ8บาทอีกแล้ว อีกแล้วครับ แมว3ตัว 3-4ตัว10บาท แย่แล้วครับอย่างนี้ มาตัวเดียวมาทำไมล่ะเพื่อน ดีไป โอ้โหแมวนี่ไง3ตัวขออยู่แล้วครับ ขออยู่ครับ3ตัวครับบวกปลาทองใหญ่ ปลาต้องมาแน่ๆครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหช่อง3ไม่มีปลา เรียบร้อยดีดิอย่างเงี้ยคูณ2ขอปลาลงมา ยังไงแมวมาข่วนปึ๊บรางวัลใหญ่ มา3ช่องเองอะ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่500ไปเต็มที่600 560ครับ มาแค่3ช่องนะนี่คูณ2แล้วนะ เรียบร้อยดีอย่างเงี้ย ไป3ตัวจ่าย500เองเหรอเพื่อน ขอแมวหน่อย แมวไม่มาแล้วครับ เหมือนจะเหงาแล้ว เหมือนจะเหงาแล้ว โอ้โห ว้าวครับ ไม่เข้าอะไรเลยครับผม แย่ครับอย่างนี้ไม่ดีกับเรามากเลยครับตอนนี้ เอาดิ เอากับมันดิครับผม ว้าวรัวๆไปเลยฮะเอมาเท่าไหร่10 บาท เบ็ดไป20นะเพื่อน แมวมา2ตัว ยังดีครับบวกปลาทองครับขอสัก5แถวได้ไหม5แถวหมดเลยได้ไหม ปึ๊บ แถวแรกก็ว่าวไปแล้วฮะ มี3แถวอีกแล้ว โอ้โหกระดิ่ง40 บาทเดี๋ยวอย่างเงี้ย มาสี่มา เรียบร้อยครับอย่างนี้ เซ็งเลยครับ มาอีกตัวหนึ่ง รีไปสัก5ตัวมา รีลงมาสัก5ตัวมา รออยู่แล้วมาอีกตัวรีไปอีก รีไปขอสัก5ตัวรัวๆมา ขอนมาแทนครับ50 60 88 บาท แย่ครับอย่างนี้เหลือ600ครับตอนนี้ สู้กันยาวๆครับ นี่50หมุนเลยนะเพื่อน50หมุนเลยนะเบ็ด20เลยนะเบ็ด20เลยนะโหแมวมาอีกตัวหนึ่งครับผม รีไปแมวสัก4ตัวดิ โอ้โหมาอีกตัวแล้ว มาอีกตัวนึงแล้ว รีไปอีก มันได้มา80ฟรีๆครับไม่เสียค่าฟรีสปินนะเมื่อกี้ เรียบร้อยเสียแล้วเสียแล้ว ลดแล้ว ยับครับผม ยับยุยี่เลยอย่างนี้โอ้โหว้าวแล้ว แมว แมว ไม่ลงมาเลยครับ3ตัวครับล่าสุด20 บาทสวย ไม่สวยแล้ว6 บาท6 บาทอีกแล้วไป เรียบร้อยออโต้หมด50หมุนเลยนะเมื่อกี้เอาไป50ตี 4นี่มันคืออะไร จะได้นอนไหม จะได้นอนดีๆไหมครับผม6 บาท เรียบร้อยครับอย่างนี้ เจครับ4แมวมา เจมาอีกแล้ว8 บาท ยับเลยครับอย่างนี้กลิ่นมาครับผม กลิ่นมาแล้วครับเหลือ200สุดท้ายครับ ไปดิเพื่อน โอ้โห อุ้ย2ตัว ขอสัก5แถวได้ไหมเพื่อนเฟี้ยวๆเลยขอเฟี้ยวๆเลย ตูมน้ำแตกไปแถวแรกไม่มาแถว2แถว3แถว4โอ้โห3แถวอีกแล้วครับ เฮ้ยมาอีก2ตัวว่ะ มาอีก2ตัวว่ะครับ เอาเรื่องครับ มาอีก2ตัวขอ5แถวขอ5แถว1 2 4แถวครับตรงกลางเป็นอะไรปลาทอง เคครับ144 บาทครับเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง รีไป รีไป3ตัวโอ้โห2ตัวอีกแล้ว มาครับจะหมดแล้วมารัวๆครับ จะหมดแล้วมารัวๆเอ้า5แถว1โอ้ยสวย เปิดแรกมาอย่างสวย เรียบร้อยอีกแล้วฮะ เรียบร้อยเลยฮะ มาอีกตัวหนึ่งครับผม รีไปเพื่อน มา2ตัวสวย ขอ5แถวได้ไหม ขอปลาทอง5แถวได้ไหม สุ่มมาหน่อย2 3ขาดไปแถวหนึ่งครับ เท่าไหร่ครับ172 บาท มาอีก2ตัวว่ะเอาว่ะมารัวๆว่ะอย่างเงี้ย มาอย่างงี้ดิเพื่อน มาอย่างงี้ดิ มา4แถวขาดไปอีกแถวหนึ่งละ ค้อนไหมเนี่ย เคค้อนเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ฝืนมา400ครับตอนนี้ไปสู้ต่อครับ สู้ต่อยาวๆครับเจ8 บาท แมวเหมียวนำโชค แมวเหมียว พะโล้ครับอย่างนี้10 บาท6 บาท แมวเพื่อน กระดิ่ง16 บาท อุ้ยแมวมา2ตัวอีกแล้วไปดิ ไปดิ ปลาทองต้อง5แถวถึงจะคุ้มครับ ถึงจะได้กำไรนะ2 3 4 4แถวแถว4ไม่มาอีกแล้ว เปิดแรกเป็นอะไรเป็นกระดิ่งเป็นเค เหมือนเป็นวายในตัวนะ ไปดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ หมุนไป100กว่าเนี่ย ครั้งแรก30ครั้งสอง50ครั้งนี้จะหมดแล้วครับ หมุนจะหมดแล้ว แต่เงินเรายังไม่หมดครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย4ตัวครับ เรียบร้อย ปลาทองพิเศษครับ4ตัว เอาเรื่อง ต้องเอาเรื่องแล้ว1 2 3ออกมาเยอะๆขาดไปครับ ขาดแถว2ไป คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5แล้ว ปลาทองคูณ5ขอฟิวเจอร์เฟี้ยวๆหน่อย ตัวแพงๆถ้วย รางวัลใหญ่ครับ แน่นอนดิ ตุ้มวิ่งไปครับ200เข้าไปแล้ว300เข้าไปแล้ว400แล้วครับ400เข้าไปแล้ว500ยังไง อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด600อย่าเพิ่งหยุดเลยเพื่อน ไปอีก ขอ1,000ครับ ขอ1,000คืนหน่อยครับ ไปดิ ไปเรื่อยๆ โอเค ขอ1,000นะ ขอ1,000คืนนะครับ เรียบร้อย รางวัลใหญ่พิเศษครับ หมุนไปครับ คูณ5นะเมื่อกี้ 1,400ครับ เอาหมุนไปครับ7หมุนสุดท้าย หมุนไปดิ โอ้เอมา10 บาท ตึบ ตึบ เจมาอีก8ไป3แมว แมว หมุนสุดท้าย ขอแมวหน่อย เรียบร้อยครับ โอเคครับ ได้กำไรมา500ครับ เลิกดีกว่าครับผม โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมไปลุยเกมไหนต่อนี่ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม ไปจัดให้แน่นอนครับ โอเคครับ แมวนำโชคครับ ไปก่อนครับ กำไรมา500แล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันครับ